อย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับเครื่องฉีดโฟมล้างรถแบบพอเพียงในยุค Thailand 4.0 แล้วก็ยุคโควิดกันนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับ แต่มาแสดงความบ้าในตอนแก่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เครื่องฉีดพ่นถังฉีดพ่นยาทางการเกษตรแบบมีมอเตอร์ในตัวนั่นเอง วงเล็บนะครับ จะต้องเป็นถังฉีดพ่นยาที่สะอาด ไม่มีสารพิษเจือปนกันแหละครับ พูดถึงประสิทธิภาพของมันก็คือ ใช้ฉีดพ่นน้ำยาล้างรถ หรือฉีดโฟมล้างรถได้ไม่แพ้อุปกรณ์ในคาร์แคร์เลยทีเดียวล่ะครับ วิธีการก็คือใช้น้ำยาล้างรถหรือโฟมล้างรถผสมกับน้ำในถังฉีดพ่น เขย่าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็นำไปฉีดพ่นไปให้ทั่วๆตัวรถ ในทุกซอกทุกมุม ข้อดีของมันก็คือประหยัดเวลาล่ะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ในทุกซอกทุกมุมของรถเลยทีเดียวล่ะ โดยเฉพาะในห้องเครื่องยนต์นะครับ มันสุดยอดจริงๆทีเดียว ครับนี้ก็คือห้องเครื่องก่อนทำความสะอาดนะครับ ก็มีฝุ่นเกาะเกอะไปเต็มไปทั่วเลยนะครับ เราจะมาดูว่าประสิทธิภาพของถังฉีดพ่นตัวนี้จะทำความสะอาดในทุกซอกทุกมุมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับ ครับก็ใช้เครื่องฉีดพ่นที่ผสมด้วยโฟมหรือน้ำยาล้างรถอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ฉีดพ่นเข้าไปในตัวเครื่องทุกซอกทุกมุมนะครับ ที่มันมีฝุ่นมีละอองเกาะติดกันอยู่ ซึ่งปกติแล้วถ้าเราจะใช้มือเข้าไปเช็ดไปล้างก็จะไม่สะดวกนะครับ เพราะว่ามันเป็นซอกเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเราจะฉีดพ่นด้วยสายน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือน้ำบาดาลก็ตาม โดยปกติแล้วก็ไม่นิยมทำกันเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเครื่องนะครับยกเว้นว่าเราใช้หัวฉีดที่มีความแรงสูงนะครับฉีดพ่นเป็นฝอยเข้าไปในซอกมุมต่างๆนี้ก็ทำได้นะครับ หัวฉีดพ่นตัวนี้แหละครับก็จะเป็นอุปกรณ์แทนมือเราที่จะไปทำความสะอาดล้างในทุกซอกทุกมุม ที่เรา ยื่นมือเข้าไปไม่ถึง ครับนี่คือห้องเครื่องที่หลังจากฉีดพ่นน้ำยาล้างไปแล้วนะครับ รอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็จะใช้ ถังฉีดพ่น ด้วยน้ำสะอาดเพื่อเป็นการล้าง น้ำยาที่เราฉีดพ่นไปครั้งแรกออกนะครับ นี่ครับเป็นน้ำสะอาดรอบที่1นะครับฉีดพ่นไปให้ทั่วทุกซอกทุกมุมตามที่เราเคยฉีดทิ้งน้ำยา ล้างรถเอาไว้แล้วนะครับ ในซอกมุมต่างๆ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือตรงไหนที่เป็น ห้องเครื่องที่มันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เราก็หลบๆบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนสมองกลของมันก็ฉีดไปมั่วอย่างนั้นแหละครับ ลองดูว่าจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนฉีดเข้าไปครับทุกซอกทุกมุมตรงไหนมือเข้าไม่ถึงก็ยื่นเข้าไปตัวนี้มันจะ เป็นเครื่องมือแทนผ้า ที่เราไปใช้เช็ดถูนะครับ ซึ่งในคาแคร์เขาก็ใช้ระบบอย่างนี้แหละ ถามเขาว่าทำอย่างนี้ก็ได้เลยเขาบอกว่าได้เขาก็ใช้วิธีการฉีดพ่นด้วยความแรงสูงนี้แหละก็ได้ไอเดียเลยครับกลับมาบ้านก็จัดให้อย่างที่เห็นนะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับท่านที่อยากจะลองไม่ลองไม่รู้นะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องพ่นยา แต่ก็สำคัญนะครับก็ต้องทำความสะอาดให้สะอาดที่สุด นะครับ ทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดไม่มีสารเคมีหรือสารพิษตกค้างนะครับมันประหยัดทั้งเวลาได้ทั้งประโยชน์กันเลยทีเดียวนะครับ อย่างตัวนี้ข้างในมือยื่นไปไม่ถึงก็ใช้หัวพ่นตัวนี้ฉีดพ่นเข้าไปก่อนที่เราจะใช้น้ำฉีดพ่นไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงบ้างครับสะอาดขึ้นไหม ถ้าเราเปรียบเทียบจากก่อนทำความสะอาดกับหลังทำความสะอาดจะมีความแตกต่างกันนะครับ สำหรับในตัวถังรถนะครับหลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำยาล้างรถหรือโฟมล้างรถทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้มันไปทำปฏิกิริยากับฝุ่นกับสิ่งสกปรกที่อยู่ในผิวของรถเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าที่สะอาดไปลูบทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็ใช้น้ำ สะอาดนะครับฉีดพ่นไปให้ทั่ว ก็ขบวนการเดียวกันครับกับที่เขาใช้กันในคาแคร์แต่ในคาแคร์นั้นต้องเสียค่าบริการล้างตัวถังรถและก็ห้องเครื่องก็ตกประมาณสัก 200-300 บาทนะครับต่อครั้งหนึ่งแต่ตัวนี้ ไม่ได้เสียตังค์แม้สักบาทเดียวนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีประโยชน์อีกดูว่าประโยชน์ที่ว่านั้นจะคืออะไรครับ นี่ครับคือห้องเครื่องรถหลังจากที่เราทำความสะอาด ฉีดน้ำสะอาดเสร็จแล้ว ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ใช้ผ้านุ่มๆเช็ด ปล่อยน้ำออกให้หมดก็จะเห็นห้องเครื่องที่สะอาดอย่างนี้นะครับ ไม่แพ้กับคาแคร์ที่เขาทำความสะอาดให้เรานะครับ คิดว่าประสิทธิภาพของเครื่องมือตัวนี้มันน่าจะโอเคที่สุด เอาละทีนี้ก็มาถึงเวลาพิสูจน์ว่าจะสตาร์ทติดไหมหลังจากที่เราฉีดไปเพิ่มเลยทีเดียวนะครับไม่มีปัญหาโอเคครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากล้างรถเสร็จก็ได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่งนะครับก็คือเท่ากับว่าได้รดน้ำต้นไม้นะครับตอนนี้เป็นต้นกระท้อนนะครับที่อยู่ บริเวณที่ล้างรถเป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งก็เท่ากับว่าเราได้รดน้ำกระท้อนสัปดาห์ละ1ครั้งเต็มๆนะครับตอนนี้ผลิดอกออกผลกันแล้วนะครับเป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับอีกไม่นานก็จะได้ลิ้มลองรสกันแหละเห็นไหมครับทำอย่างหนึ่งก็ประเกิดประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ไม่ลองไม่รู้นะครับท่านผู้ชมถ้าชมคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ